คุณลุงสวัสดีครับ ผมมีอะไรมาให้ โอ้ได้อะไรมาบ้างวันนี้ วันนี้รถพังไหมครับเอาเอา
ชอบมาก
อ๋อไปซ่อมมาแล้ว โอ้ ผมมีอะไรมาให้ เดี๋ยว คุณลุงสวัสดีครับ คุณลุงอยู่ตรงนี้เหรอครับ วันนี้ผมผมขับรถผ่านมาเห็นคุณลุงซ่อมจักรยาน คุณลุงชื่ออะไรนะครับ
ชื่อหลอด
คุณลุงหลอดเนาะ
สมคิดจันทสุข
สมคิด คุณลุงสมคิดเนาะ
ชื่อชื่อเดียว
อยู่อยู่ตรงนี้นานยังครับ
อยู่ หกปีที่แล้ว
หกปี คุณลุงทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ของเก่าขายเนี่ยนะ
เก็บของเก่าขาย โอ้แล้วบ้านแบบบ้านที่คุณลุงนอนก็คือนอน
นอกจากจะธรรมชาติเลยเหรอ
โอ้ลุงนอนแบบธรรมชาติ แล้วพวกไม่มีพวกแมลงพวกอะไรมากัด
โอ้เต็มเลย
โอ้
จับแมลงขีดนี่นะก็ว่า
อ๋อ
เออ นอนเราก็พังนอนเราก็พังตลอด
อ๋อ นี่มันยังหน้าแล้งอยู่แต่ผมคิดว่าถ้าฝนตกแบบมันก็จะ ยังไงอะมันก็อยู่ลำบาก ดูสภาพจักรยานของแก อ๋อ อยู่ทุกคนอยู่หกปีทุกคน ดูแบบเนี้ย ดู
เนี่ยแล้ว
หกปีเลยใช่ไหมครับ โอ้ แล้วฝนตกแบบแกจะอยู่ไงเนี่ย คุณลุงสวัสดีครับ ผมมีอะไรมาให้ โอ้ได้อะไรมาบ้างวันนี้ วันนี้รถพังไหมครับเอาเอา
ชอบมาก
อ๋อไปซ่อมมาแล้ว โอ้ ผมมีอะไรมาให้ เดี๋ยวตั้งรถก่อนลุง จะเอาลง อ๋อโอ้ได้เยอะเลยนะวันนี้ โอ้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  อ่ากินข้าวยังครับวันนี้ ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาม่ามาโอ้ ผมกับเพื่อนๆผมเนี่ย ซื้อจักรยานใหม่ให้คุณลุง คุณลุงจะได้ไม่ต้องซ่อม จะได้ไม่ต้องซ่อมทุกวัน โอ้ช่วยกันคุณลุง เราช่วยกันเพราะบางทีเห็นไหมอันเนี้ย อันนี้อะไร บางทีคุณลุงแบบว่า ขับไปอย่างเงี้ย จะได้แบบว่า ปั่น ต่อยอดได้สบาย ครับ
แต่ท่านใช่แล้วครับคันใหม่
เป็นไงชอบไหมอ่าลองจับดูลองจับดู โอ้เป็นไง
ซื้อมาใหม่
ครับใหม่เลยคือใหม่เลย ผมกับเพื่อนๆผมครับ ผมกับเพื่อนๆผมก็คือซื้อมาให้อยากให้คุณลุงแบบว่าได้เอาไปต่อยอด ทำอาชีพสุจริต
เต็มดีนะ
ใช่ครับ
ไปกินข้าวไอ้สวนด้วย
เรา ช่วยช่วยกันครับ ช่วยกันคุณลุงลองลองขี่ดูลองขี่ดู
มาใส่ได้
เป็นไง
ที่ดู
อ่าลองขี่ดูลองขี่ดูคุณลุงเป็นไงคุณลุงโอ้เดี๋ยวลื่นลื่นไหมลื่นลื่นไหม เดี๋ยว
ได้ได้ครับ
เออเดี๋ยวผมแกะอันนี้ให้ เดี๋ยวผมแกะอันนี้ให้อันนี้ผมมอบให้คุณลุงเลย
ได้ได้เหมือนกัน
ใส่ได้เหมือนกันเลยใส่ได้เหมือนกันเลยเหนื่อยไหมวันนี้คุณลุง ไปตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ก็ ไม่ครับ
อ๋อได้เยอะอยู่
ธรรมดา
เดี๋ยวเดี๋ยวมี เดี๋ยวมีอันนี้ให้อีก อันนี้ก็จะเป็น นี่ผมรวบรวมมาจากเพื่อนๆผมจากเพื่อนๆจากโซเชียลเขาก็ ช่วยเหลือคุณลุง นี่ก็เป็นพวกปลากระป๋อง อันนี้ยากันยุงคุณลุงเก็บไว้จุดเวลา
ยาขาย
ใช่เวลาคุณลุงแบบนอนอย่างเงี้ยครับ ครับแล้วก็จุดอันนี้ก็เป็นมาม่า มีที่ต้มอยู่เนาะ ลุง กลับมาถึงปุ๊บไม่ต้องซ่อมแล้วเราจะได้นั่งพักผ่อนเอ่อนั่งพักผ่อนนั่งกินข้าวครับเดี๋ยวผมกลับ
ขอบใจมากครับ
ขอให้คุณลุงสู้ๆอย่างนี้ครับ
สู้ๆครับใจที่เขามีแง่
ครับ ครับ
ของใจมีประโยชน์เขา สุจริต
อกข้างซ้ายเรายังเต้นอยู่
ร่างกายสมบูรณ์
ครับ ครับเราต้องมีหวังคุณลุง
ร่างกายอุดมสมบูรณ์แข็งแรงอยู่ตลอด
ครับโชคดีนะครับคุณลุงครับ
ใจหลายครับ
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวแวะมาอีกครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับครับโชคดีครับ
โอ้คุณพี่ใจดี
ครับสวัสดีครับ
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า